Who let the dogs out?
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Progress Gamer
สวัสดีค่ะคุณครูทำอะไรอยู่คะ
กินขนมปังกับไข่แล้วก็แฮมครับ
ค่ะพ่อวอฟนะคะทำอะไรคะ
หากินเครื่องผักแล้วก็
สามคนตื่นสายจริงๆน่าจะมีเกมพูด
จริงๆแล้วนะคะสามคนนี้นะคะ ตื่นสายเราจะทำโทษอะไรดีคะถีบลงสระดีกว่านะคะ ตอนว่ายน้ำใช่ค่ะ สวัสดีค่ะพี่เอนเดอร์
ครับ
สวัสดีหน่อยค่ะ
สวัสดีครับ
ยูบแพ้เธอราค่ะ ทำไมเสียงดูหื่นๆวะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะโซระ ไม่ได้ซูมมากเลยแค่ซูมเข้าไปในจมูกนะคะ โทริโทริสวัสดีค่ะ นี่เป็นพ่อบ้านคอยทำความสะอาด เราจะไปเล่นที่สระว่ายน้ำตรงนั้นกันนะคะ ไล่เลย มาผู้ชายไปอยู่ฝั่งนู้นเลยค่ะ
แล้วเหรียญนะเหรียญอยู่นี่
สายผู้ชายฝั่งนู้น
ผู้ชายอยู่ฝั่งนี้ผู้ชายอยู่ฝั่งนี้
ผู้ชายเหรอเชน
น้องไม่กันเลย
ชอกได้ดู
นี่ครับนี่คือฉลามเกยตื้นนะครับ มันตายไปแล้วครับ นี่มันตายแล้วจริงๆ
มาแล้วว่าพระเอกซีรีส์เกาหลีเร็ว พระเอกซีรีส์เกาหลี
เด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 
คือแล้วปลาแล้วตกคือว่าฟาวนะ ปลาแล้วตกออกคือฟาวคือห้าม ให้ลูกบอลโดนตัวอีกฝั่งเลยอ่ะ
นกแกเป็นผู้หญิงเหรออยู่ฝั่งนู้นอ่ะ
ปลาโดนใครแล้วรับไม่ได้คนนั้นออก
สวยนี่เป็นกรรมการ
บนตรงกลางแล้วหลอกได้ใครจับบอลได้ก่อนก็ปาใส่ฝั่งก่อนเลย
คนโดนปลาก็ออก
มานั่งตรงนี้ คนโดนปลาจะรับคนโดนปลาก็ออกนั่งตรงนี้คนโดนปลา
แต่ถ้ารับได้ก็ปลากลับ
มีท่าแบบว่า อะไรเนี่ย
ถ้าทำได้ก็ทำเลยครับ ถ้าพิเศษเนี่ยทำได้ก็ทำเลยครับ
ผมไม่ได้เล่นอ่ะ
เนี่ยนะ โคตรโกง
เอนเดอร์
โจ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 
แล้วก็มายิง
พี่กิตเอาเลย เอาเจาะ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 อันนั้นคือมาอีเลเว่น
ไม่ไปไหนเลย
มันนึกมันโดดยาก อ้าว อันนี้คือไม่นะลงไปแล้วพี่
โดนใครไหม
เอานั่นไปไหนแล้ว
ครับ
เกี่ยวไว้สองคน
คู่ออก
เจาะเจาะเจาะ
ไม่โดน เอาแล้วเอาแล้ว
เหลือ3-5ดูสิ
ฝั่งนั้นยังไม่ออกเลย
ฝั่งนั้นไม่ออกเลยเหรอ
มันแม่นหน่อย
ไม่ใช่โอ้โห
ผมเอง
โอ้ เต็มหน้าก็ออก
นั่งเลย
เอาละเอาละเอาละ
เอ๊ะตรงกลางตรงนี้เหรอ
ไม่ใช่นี่กรรมการ
นี่คือพุงสะดือนะ
ใครออก
ไอ้บ้าปลาเต็มหน้าเลย
อ้าว
ใครออก
อ้าวใครมารับ
เราได้ขับฝั่งเราออกเราได้ใช่เราได้ โอ้ เนั่นทีเผลอไม่ได้เลยโอ้ เอาเมืองตรงกันมาแล้ว
นี่เล่นอะไรเนี่ย
ไม่มีใครโดน เดี๋ยวเราก็ลงอ่ะ
เหมือนปูเลย
แกบอลมันยิง
ไม่ได้แดก
พี่กิตนี่แบบ <laughs> นั่งเป็นพระเจ้าเลย
นั่นเลี้ยว
อีกแล้ว
Into the island คุณโซล่าคุณโซล่า
ฮะ
โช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 
ใช้ได้แล้ว
อย่าดูถูกยุโรป
เฮ้ย
อ้าว อ่อนแอ
ตัวบ๊ายบายเนาะ
เหลือนกคนเดียวเหรอใคร
ผมออกแล้วสอง
นกกับโยชิเหรอ
เฮ้ยสตีปอออกหลายลูกคนเนี่ย
อะไร
อ๋อขอโทษอ๋อขอโทษ
หน้านกดินกจริงจังมาก
แบบมาหันมาทีนึงแบบกำลังหันมาทีนึง
อ๋อ
โอ้
โอ้ ใจโอ้ จริงๆแล้วมันดำอ่ะ
อ้าว
ไว้
เชงผู้โชคร้ายถ่ายใกล้
นกเป็ดน้ำมันแพนกวินเลยค่ะ
ๆรับได้เหรอ
ไม่ใช่นกเป็ดน้ำเพนกวิน
แล้วรับได้แปล
นกสรุปเป็นนกเป็ดน้ำหรือเพนกวิน
คุณเชงไม่เคยโยนลูกบอลเลยอะ
ขอไปเก็บด้วย
เอ๊ะเรามาให้แบ่งทีมกันดีกว่าแบบให้เลือกสมาชิก สมาชิกดีไหม
พอแล้วนะ หนึ่ง สอง สาม
โอ้โห จะจำเป็นต้องเตะเท้าแรงขนาดนั้นด้วยเหรอ
โคตรขี้โกงอ่ะ
ทำไม
ทำไมไม่เอาหลายๆเหรียญหน่อยแล้วใครได้
เออ
หาเจอปะเนี่ย
แล้วก็ส่งตัวแทนไป
มีเหรียญอีกมีเหรียญอีก
หยิบมาเลยหยิบมาเลย
เหรียญอยู่ไหน
ใครไม่ได้เหรียญ
อะไรนะ
เดี๋ยวโยนไปแล้วเก็บแค่ได้คนละหนึ่งเหรียญใครได้ก็ชนะคนที่ไม่ได้ก็
เอาเหรียญคืนก่อนไม่มีเหรียญคนละ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกคนเหรอ
สอง
แล้วเหรียญอยู่ไหน
โอเค
เอาพี่วะไม่ขึ้นไม่เล่นละ
มองไม่เห็นนะดิ
เหมือนเล่นเนี่ยเหมือนเล่นเกม
ผมยังเล่นได้
ดนตรีอ่ะโอเค ใครไม่ได้ออก
โอ้ เราขอให้ทุกคน เราขอให้ทุกคนหันหน้าไปฝั่งนี้มากกว่า
มันต้องเตะเท้าแรงขนาดนั้นด้วยเหรอ
แถวนั้นแหละไม่มีแถวนั้นแหละ
โอ้ขนาดใส่แว่นมองไม่รู้เรื่อง
โอ้ เดี๋ยวจะแค่หัว
ไม่เห็นนะ
เรายังไม่มีใครได้
เห็นแล้วเห็นแล้วไอ้คนไม่ได้ดำน้ำเห็นแล้ว
ใครได้ใครได้คนแรก มีคนได้แล้วหรือยังไหนใครได้ยกมือหน่อยดิ
ไอ้คนไม่ได้ดำน้ำเห็นแล้วเห็น
ไอ้เดี๋ยวได้แล้วมานั่งนี่มานั่งนี่ได้คนแรก ใครยังไม่ได้ ใครได้เอามาเลยนะจ๊ะ
นั่นนั่นนั่น
เอาคุณโบไม่ไปหาเหรอ
อื้อแล้วเนี่ย
ฉลามได้แล้ว
พี่กิตได้แล้ว ได้พี่กิตเป็นคนที่สอง สองเก๊คนที่สามแล้วเย้
เอาละเหลืออีกกี่เหรียญ
เหลืออีกสองสามเหรียญ
สาม
เย้ได้เพื่อนทีเดียวสามเหรียญเลยไม่ยอม คุณบอลได้แล้วจบแล้วจบแล้ว
มันอยู่ในน้ำไม่ได้ยิน
เจอแล้วค่ะเจอแล้วค่ะ
ยังมีดำอยู่คนหนึ่งยังไม่รู้เกมจบ
แม่ได้ทำได้ แล้วก็ไม่สบาย
มียาสาวแค่6 คนนะบอกไว้ก่อน
เอาเหรอ
อย่าแค่6 คนนะ
จองไว้ก่อนเลย
กล้องเอ้ยกล้องเปลี่ยนแล้วปิดดีไหม
ผมเผื่อ
กล้องนี้กันน้ำไหมเนี่ยคุณกิต กันฮะ
เข้าบ้านดีกว่า
เอาเข้า โอเคครับงั้นปิดแล้วนะ
น้องๆ อย่าลืมกด subscribe ที่ตรงนี้นะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปเด็ดๆของพี่เกณฑ์แล้วก็พี่ลิงได้นะที่ตรงนี้เลย แล้วก็อย่าลืมติดตามชมคลิปเก่าๆของพี่เกณฑ์กับพี่ลิงได้ที่ตรงนี้เลย และน้องอย่าลืมกดไลค์ให้พี่เกณฑ์ด้วยนะคะ บ๊ายบาย